จากจุดเริ่มต้น เปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยธุรกิจ คุณเท่านั้นที่จะเกิดด้วยตัวคุณเอง Born to Biz ธุรกิจอยากเกิด ช่วงคิดต่อก่อเกิด สนับสนุนโดย
Canon Maxify เครื่องเดียวจบ ครบทุกความต้องการ
ท่านผู้ชมครับวันนี้รายการ Born to Biz ของเรายังอยู่กับดรพิศาลจันทริศรัศมีนะครับ ธุรกิจนะครับไม่ว่าจะกี่ปีผ่านไปนะครับ แนวคิดเหล่านั้นก็ยังใช้ได้อยู่เสมอ วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่เราได้เรียนรู้กับธุรกิจเรื่องของการผลิตเครื่องสำอาง เชิญติดตามชมได้เลยนะครับ
แล้วสมัยนู้นน่ะ มันไม่มีไอ้อย่างนี้นะไม่มีให้เคลมภาษีนะ เสียแล้วเสียเลย นะ ทีนี้บ้านเราเนี่ยตลับเดียวกันเนี่ย เราไปหาเจ้าที่ว่าทำคุณภาพกลางๆไม่ค่อยดีนะ ไม่ค่อยดีเขาก็คิดเราแปดบาทแล้วอะ แต่ถ้าคุณตลับเดียวกันบนหาที่เจ้าที่ดีนะก็คิดเราอย่างน้อยสิบห้าบาทสิบหกบาทอีกเท่าหนึ่ง มันเป็นอย่างนั้น ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องทำเองถ้าแข่งขันตลาดโลกนะเพราะว่าถ้าแข่งขันตลาดโลกเนี่ย เราเอาเม็ดอะไรต่างๆมาฉีดเป่าเนี่ยสมมุติเราจะแพงกว่าก็นิดหน่อยเช่นว่า เขาสามบาทห้าสิบเนี่ยของเราเออเขาเลยจะแพงตรงกระจกเพราะบ้านเราสมัยก่อนกระจกบางทำไม่เป็น ต้องเป็นกระจกสั่งนอก มันจะแพงหน่อยแต่เรื่องฉีดเป่าอย่างแม่พิมพ์นี้เล่าให้ฟังอ่ะแม่พิมพ์พอเราทำเป็นเนี่ยแม่พิมพ์ก็ฉีดไปเรื่อยใช่ไหม เม็ดพลาสติกก็แน่นอนรู้แล้วก็ค่าแรงบ้านเราแต่ก่อนก็ถูก ฉะนั้นเราทำเองนี่จริงๆแล้วเนี่ยสุดท้ายตลับเดียวกับไต้หวันเนี่ยนะเราทำได้อยู่ที่สองบาทเองสองบาทสองบาทเศษ
อื
ครับ
ม
ประมาณนั้น
คือวิธีการแข่งขันของเราเนี่ยไม่ใช่แต่เรื่องของเทคโนโลยีอย่างเดียว
ครับ อืม ครับ
ถึงเทคโนโลยีเราดีราคาก็ต้อง
ได้
ก็ต้องถูกด้วย
เราต้องมาวิเคราะห์เองด้วยว่าแท้จริงเนี่ยเราขายอะไรกันแน่ยกตัวอย่างเช่นถ้าผมขายลิปสติกกับแป้งเนี่ยนะ แท้จริงคุณขาย packaging นะ เพราะ cost ใหญ่เนี่ยนะราคาใหญ่มันอยู่ตรงนั้น ยกตัวอย่างเช่นว่าลิปปอกลิปสติกเนี่ย ปอกลิปสติกเนี่ยครับ สมมติว่าเราทำมาปอกไรโมโลหะทองหน่อยนะ เราจะไปซื้อสมมติว่าเราซื้อที่ยี่ห้อดีหน่อยนะ ปอกนึงก็คิดเราอย่างน้อยยี่สิบบาทละ ปอกละยี่สิบบาทแต่เราทำเองนี่นะ ตกเบ็ดเสร็จก็ประมาณห้าบาท ประมาณนี้ นะครับ
ต้นทุนของ packaging เนี่ยนะครับเฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ยนะของเครื่องสำอางเนี่ยเป็นค่า packaging ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
อ่าเอาอย่างนี้นะถ้าถ้าเป็นแป้งกับลิปสติกนี่นะ ต้นทุนเรานิดเดียวเองยกตัวอย่างเช่นนะลิปสติกนี่นะ ต้นทุนในตอนนู้นอ่ะ เราทำต้นทุนนี้นะแท่งหนึ่งเนี่ยไม่ถึงบาท เพราะมันแค่สามกรัมสามกันกว่า
หมายถึงเนื้อข้างในเนี่ยไม่ถึงบาท
เนื้อไม่ถึงบาท
แต่แต่ค่าตัวแพ็กเกจเนี่ยตัวหมุนหมุนเนี่ยยี่สิบ
อืมยี่สิบ
โอ้โห
แล้วคุณต้องรวมกล่อง คุณต้องรวมรวมกล่องใส่อีกนะกล่องใส่ก็คิดคุณสองบาทห้าสิบแล้วกล่องสมัยนู้นอ่ะ
กล่องอีกสองบาทห้าสิบ
อีกสองบาทห้าสิบ แล้วมีกล่อง shipper ใช่ ฉะนั้นเราต้องขายสามพูดถึงว่าถ้าออกจากเรามีกำไรนะเราต้องขายสามสิบขึ้นไปอาจจะสามห้าบาทต่อแท่ง
ซึ่งต้นทุน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแพคเกจจิ้ง
ใช่แล้ว
เราก็เลยจะจำเป็นจะต้องมาลงทุนทำโรงแพคเกจจิ้งเอง
ใช่ถ้าเราวิเคราะห์ทุนว่าเราขายอะไรกันแน่สมมติว่าคุณขายแพคเกจจิ้งคุณก็ต้องกำถูกหัวใจต้นทุนนั้นให้ให้ได้ถ้าคุณกำตรงนั้นไม่ได้ คุณก็ส่งออกไม่ได้
อย่าลืมนะครับ จะทำธุรกิจต้องคิดต่อกับผม ดรตั้นกฤชนนท์หอทองคำ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจ BornToBiz ด้วยนะครับ